ใช้ได้
ปืนที่ยิงรัวที่สุดในเกม Free Fire ในตอนนี้ก็คือปืนนี้สำหรับผมแล้ว
ใช้ได้
คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดในปืนนี้แล้ว เป็นปืนที่ดีมาก ชื่อปืนอะไรไม่รู้กูลืมชื่อไอสัตว์ไปอ่านเอาเองไอสัตว์หน้าหี
อ๋อ
ก็คลิปนี้ก็มีได้มากจะมารีวิวปืนแค่นั้นเองนะครับน้องๆ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะพี่น้องนะ เออก่อนที่จะรับชมคลิปกันนะครับ คนไหนสนใจนะครับที่จะวอลเน็ตให้ผมนะครับ วอลนะครับวอลเน็ตนะครับ ก็เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า นะครับ ก็หนึ่งบาทสองบาทผมรับหมดนะครับดู ไปรับชมคลิปกันเลยครับไป
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังนั่งกินข้าวทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ผม FINOX ทู ที วี นะครับ ก็ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะไปรีวิวปืนปืนหนึ่งนะครับ เป็นปืนที่พี่เพิ่ง พี่พี่เพิ่งจะมารีวิวนะครับ มันเข้ามาหลายวันแล้วแหละ พี่เพิ่งจะมารีวิวเหมือนกันแหละ ปืนแล้วไม่รู้ลืมชื่อเดี๋ยวแปะให้ อืม ปืนนี้เลยครับคุณดูปืนนี้เลย ก็ลองไปเล่นกันได้ครับ เป็นปืนผมคิดว่าน่าจะรัวที่สุดแล้วนะ น่าจะรัวมากเลย ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเข้าเกมกันเลยครับ ไป โอเคครับคุณดูมีปืนนะ มีปืน มีปืน มีปืนนะเกมนี้มีปืน ปืนนั้นอะเออ มีมี แต่เกมนี้เราต้องยิงให้ได้สองตัว น่าจะซื้อได้ น่าจะ น่าจะซื้อได้นะ เขาว่ามันแรงด้วยนะมาดูนะ ผมยังไม่ได้รีวิวให้คนดูได้ดูเลย ไม่เคยยิงให้คนดูได้ดูด้วย อยู่ไหน โอ้หัวออกมาดิ พูดเลยมึง ปิดไมค์ก่อนไอ้ปิดลำโพง ปิดเสียง ปิดเสียง ไม่ปิด เฮ้ย อืม ไม่เนียน ไปเกียนทำไม ไม่ ไม่เนียนไปเกียนทำไมนะเรา เกมแรกเราก็เล่นปืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะคุณดูน่าจะได้ซื้ออะไรปืนอ่ะ เฮ้ย เออ หนีบ้าง เฮ้ย โอ้โห บังอาจมาตุ๋ยเทพอย่างเราได้ เฮ้ย อย่าซ้ำดิ อย่าซ้ำดิ โอ้ กากว่ะ คนดูครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยิงใครเลยครับ เน็ตหลั่น เออ เน็ตหลั่นเฉยเลยคนดู มาดีกว่า ใช้ได้ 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 ใช้ได้แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ อี ปืนยิงไม่สะใจกูเลย ยิงให้มันเยอะกว่านี้ดิ ยี่สิบลูกพอมันยับมันยางละลาย ฮะ ยิงจีอี อ่า ไม่สุดยอดมันยับมันยังกูหรอกแถมปืนแม่งดีดด้วย ดีดไปดาวอังคารปืนนี้ตั้งชื่อให้ ปืนดีดไปดาวอังคารเฮ้ยเหี้ยกูเล่นซื้อปืนนี้ทำไมวะ นี่ คือ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวกูไม่ได้จะเอาไอ้วอ เออ อืมโชว์ตึงโชว์ตึง โชว์ตึง โชว์ตึงกระเจียวหลุด เอ๊ะ มีการมีการอ้อมไม่ให้อ้อมครับ เฮ้ยไม่ให้อ้อม เฟี้ยงระเบิดดิเฮ้ย อ้าวทำไมครับ พวกมึงดังว่ะ ตัวยิงอยู่ไหนวะ ไอ้ตัวยิงหาย ไอ้ตัวยิงอ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อีไม่สะใจวัยรุ่นเมกาเลย มันอ้อมว่ะเพื่อนกูเอ้ย อ้าวไม่มีครับ ตัวท้ายขอได้ไหมไอ้อดยิงว่ะ ก็คนดูคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องที่ไม่ดังอย่างผมด้วยนะครับบ๊ายบาย